สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองเสนอยกระดับป้องกันขบวนเสด็จหลังแกนนำ3นิ้วบีบแตรป่วน เนื้อหาใจความครับ นาย นันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับถึงกรณีที่ เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ เวลา 18:20 น.ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังถวายความปลอดภัยในภารกิจ 095 และตลอดภารกิจก็มีการปล่อยรถประชาชนร่วมในเส้นทางนั้น แต่ปรากฏว่ามีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งยี่ห้อ MG รุ่น New MG สีขาว หมายเลขทะเบียน 8 กไก่จจาน 1711 กรุงเทพมหานครมีชายไม่ทราบชื่อเป็นผู้ขับขี่ และมีหญิงที่นั่งอยู่ด้านข้างคนขับขี่ทราบชื่อภายหลังคือนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์อายุ 20 ปี มีการบีบแตรรถยนต์ลากยาวระหว่างขบวน 095 เสด็จพระราชดำเนินผ่านทางร่วมของต่างระดับมักกะสัน และก็ขับรถยนต์ด้วยความเร็วเพื่อไปให้ทันขบวน 095 แต่เมื่อมาถึงทางลงด่วนพหลโยธิน 1 หรือทางลงด่วนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นรถปิดท้ายได้เข้าทำการสกัดกั้นเพื่อไม่ให้รถยนต์คันดังกล่าวลงไปร่วมกับขบวน 095 จึงปรากฏคลิปโต้เถียงกันเกิดขึ้น นันทิวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ เราควรที่จะยกระดับในการป้องกันขบวนเสด็จพระราชดำเนินนะครับ จากกรณีที่มีคนโรคจิตเนี่ยโวยวายเรื่องรถติดเพราะขบวนเสด็จและพยายามจะขับรถจี้ขบวนเสด็จมีการบีบแตรดังลั่นยาวๆ คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ จะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือญาติผู้ใหญ่ป่วยหนักจะรีบไปดูใจกันหรือยังไง แม้สุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดเหตุร้ายแต่หน่วยที่เกี่ยวข้องต้องปรับปรุงมาตรการในการป้องกันเหตุลักษณะแบบนี้นะครับ ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ลองคิดดูนะครับถ้าหากมีผู้ประสงค์ร้าย แล้วเกิดเป็นผู้ก่อการร้ายขึ้นมา ในรถมีการติดตั้งระเบิดพลีชีพขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับขบวนรถ VIP เขาจะไม่ให้ใครที่มีท่าทีประทุษร้ายเนี่ยเข้าใกล้ขบวน VIP อย่างเด็ดขาดนะครับจะมีการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นผมขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยกระชับมาตรการป้องกันขบวนเสด็จของพระราชวงศ์ด้วยนะครับ